ให้เวลานะครับ แบบนี้คือลักษณะคือสำหรับครูเบมจะเรียกแบบนี้ว่าเศษส่วนขั้นบันไดมันจะเหมือนเราไต่บันไดขึ้นไปเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น นึกออกไหมครับหลักการจำง่ายมากถ้าใครกลัวจำไม่ได้ เวลาเราเดิน จากเข้าบ้านอย่างเงี้ยนึกถึงความเป็นจริงบ้านใคร 2-3 ชั้นนะเดินขึ้นบ้านต้องเหยียบบันไดขั้น ด้านล่างขึ้นไปสู่ขั้นด้าน
บน
บนอันนี้ก็เหมือนกันหลักการจำง่ายมากก็คุณก็ต้องคิดจากบันไดขั้นล่างสุดขึ้นสู่บันไดขั้นบนเหมือนเราเดินขึ้นบ้าน ไม่นับกรณีเดินลงบันไดนะไม่เกี่ยวนะอย่างนั้นไม่เอานะครูไปพูดถึงกรณีจำว่าเราเดินเข้าบ้านเราเดินขึ้นบ้านงั้นเราต้องคิดจากล่างขึ้นสู่บนอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหลักการจะต้องคิดจากล่างขึ้นสู่บน คำถามถัดไป จะคิดให้ง่ายคิดยังไงก็สังเกตนิดนึงว่าเฮ้ยจากล่างขึ้นสู่บนเนี่ยตอนเนี้ย ตัวด้านล่างที่กำลังน่าคิดที่สุดคือตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้น่าคิดสุดเพราะตัวนี้มันกำลังทำอะไรกันอยู่บวกกันแต่ครูเบนบอกว่าอุ๊ยแอบสังเกตถ้าใครแม่นๆนี่กำลังบวกกันอยู่มันคือจำนวนนับบวกเศษส่วนแท้มันคือจำนวนคละ ถ้าครูเบนเขียนตัวนี้ให้เป็นจำนวนคละมันจะได้2เศษอะไร
หนึ่ง
2เศษ 1 ส่วน
หนึ่งส่วนสอง
2จริงไหม แล้วครูเบนเปลี่ยนให้มันเป็นเศษส่วนได้ไหม
ได้
ล่างคูณกลางบวกบนส่วนด้วยล่างได้เท่าไหร่ครับ
บนส่วนด้วยล่าง 5 ส่วน 2
จบตรงนี้ครูเบนได้แล้วก้อนนี้ถ้าก้อนบวกกันเสร็จได้5ส่วน2
สอง
ตัวด้านบนขั้นพวกนี้เราได้ยุ่งอะไรกับมันไหมฮะ
ไม่
ถ้ายังเขียนลงมาก่อนเป็นขั้นตอนการคิดลอกมาครับ2บวกกับ2ส่วน2บวกกับ2ส่วน2บวกกับ2แล้วก็ส่วนติดตรงนี้ไว้ เห็นปะ แล้วเมื่อกี้ไอ้ขั้นตรงนี้เราคิดออกมาแล้วมันได้5ส่วนอะไรครับ5ส่วน2จบขั้นแรก ตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครูเบนแค่จับมาบวกกันแล้วก็ได้5ส่วน2เคลียร์ไหมครับ ช้าๆนะละเอียดนะ ลำดับถัดไปเฮ้ยครูเบม เสร็จแล้วทำไงต่อ เมื่อกี้ เราเรียนเศษส่วนซ้อนไปแล้ว ทุกคนอย่าไปสนใจตรงนี้นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่ามันยากเราสนใจแค่ก้อนนี้ เห็นไหมมันคืออะไร เศษส่วนซ้อนเห็นปะ เนี่ย มันคือ2ที่กำลังส่วนอยู่กับ 5ส่วน 2 ถ้าใครกลัวมึนครูแนะนำว่าขีดให้มันยาวเป็นพิเศษหน่อย
ห้าส่วนสอง
แล้วก็ใช้เศษส่วนซ้อนให้เป็นประโยชน์งั้นตรงนี้เปรียบเสมือนส่วนอะไรอยู่
หนึ่ง
ส่วน1ไกลคูณไกล
ไก่
ไกลคูณไกล
ไก่
ก้อนนี้ทั้งก้อนถามครับเป็นตัวตอบ จะกลายเป็นเศษส่วนอะไรทันที2ขึ้นไปคูณ2 5ขึ้นไปคูณ1เป็นอะไรครับ
4/5
4ส่วน5งั้นก้อนนี้ทั้งก้อนจะเป็น4ส่วน5ที่เหลือตรงนี้ก๊อปปี้มา ทางนี้2บวก2
4
ส่วนอย่างนี้ยังไม่บวกไม่ได้บวก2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 ส่วนด้วย2บวก2ส่วนด้วย2บวก
4
4ส่วนอะไร
5
เขียน4ส่วน5เข้าไป สังเกตดูไหมขั้นบันไดลดลงแล้ว
เนี่ย
จากตอนแรก1 2 3 4 5ขั้นตอนนี้เหลือ1 2 3 4ขั้นแล้ว เราก้าวเท้าแรกสำเร็จแล้ว จะขึ้นบันได ถัดไปดูต่อน่าคิด ล่างขึ้นสู่บนครูเปรมต้องคิดอะไรต่อ2บวกกับ4ส่วน5แต่มันคืออะไรอีกแล้ว จำนวนค้าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนในใจเลยได้ไหมล่างคูณกลางบวกบนส่วนด้วยล่างนั่นขอในใจครูเปรมไปเปลี่ยนลอกมาก่อนตัวอื่นไม่เกี่ยว ส่วนด้วยอะไร
14 ส่วน5
14ส่วน5ถูกต้องครับ เอาอีกแล้วแล้วมันก็วนลูปเลยพอบวกเสร็จอะไรอีกแล้วเศษส่วนซ้อนจริงไหมบวกเศษเศษส่วนซ้อนบวกเศษเศษส่วนซ้อนจำเจมากส่วนหนึ่งครับ เต็มตัว ฟึบฟึบ เป็นตัวนะให้ทุกคนคิดตรงนี้ครับว่าได้เท่าไหร่ ใครที่ดูคลิปอยู่ก็สามารถคิดได้นะครับสามารถคิดออกมาแล้วก็ตอบกับตัวเองหน้าโทรศัพท์หรือหน้าคอมก็ได้ตอบเลย
เจ๊ว่าเป็นคนบอก
ครับฮัลโหลครับแม่ครับ อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้น้องลงไปนะครับ ครับ ให้จบขั้นนี้ก่อน 14ขึ้นไปคูณ1 5ขึ้นไปคูณ2กลายเป็น 10
14 ส่วน 10 ส่วน
ระวังมันจะชอบมีคนสลับเอาล่างขึ้นไปอยู่บนเอาบนลงมาล่างมาสลับ14ไปคูณ1 1อยู่ล่างก็เป็น14 5ขึ้นไปคูณ2ก็กลายเป็น10กลายเป็น10 ส่วน14 แต่ครูเปรมบอกว่าครูเปรมไม่เขียน10ส่วน14ได้ไหม
ส่วน 14
มันทำไมครับมันตัดได้เหลือเท่าไหร่
ตัดได้ 5 ส่วน 7
ครูเปรมเขียนเป็น5ส่วน7แทน ถามว่าอุ้ยเหลือกี่ขั้นแล้ว3ขั้น1 2 3 จาก5ขั้นเหลือ4ขั้นจาก4ขั้นเหลือ3ขั้นน่าคิดอะไรที่สุดตอนนี้
ว้าว 2 บวก 5 ส่วน 7
ถูกต้องเห็นไหมครับมันน้อยลงแล้วคิดก้อนนี้ครับ อ่ะแล้วเราดูที่คิดด้วยครับเราไม่ต้องไปทำให้ตัวส่วนเท่ากันเสียเวลาครับทำเป็นจำนวนคละแล้วก็ล่างคูณกลางบวกบนส่วนล่างเลยขอคำตอบหน่อยครับส่วนด้วยอะไร
19 ส่วน 7
19 ส่วน 7พื้นที่จะไม่พอ ตัดตรงนี้ อ่ะ เท่ากับนะครับ ตกเป็นเศษส่วนซ้อนอีกแล้วเห็นไหมเป็นเศษส่วนซ้อนอีกแล้ว ให้เวลานึกครับว่าอะไรจะต้องไปอยู่ตรงไหน อ่ะครูเขียน2บวกทิ้งไว้เฉยๆมันทำอะไรไม่ได้ที ได้ยัง ได้ยัง เศษส่วนซ้อนก้อนนี้ได้ยัง ได้แล้วแป๊บเดียว
ได้ค่ะ
กลายเป็นอะไรส่วนอะไรครับ
14 ส่วน 19
14 ส่วน 10แล้วเอาอีกแล้วครับจำนวนนับบวกเศษส่วนแท้จับรวมกลายเป็นต่ออะไรเลย2เศษ14ส่วน19จบเศษส่วนซ้อนแค่นี้ หลักการคืออะไรบวกเศษเศษส่วนซ้อนบวกเศษเศษส่วนซ้อนบวกเศษเศษส่วนซ้อน